หญิงสาวตกตะลึงที่พบว่าน้องสาวที่ถูกจองจำเป็นทาสทางเพศมาสี่ปี กลับบ้านมาอย่างกระทันหัน แต่สีหน้าของแม่กลับดูคลุมเครือ หารู้ไม่ว่าผู้ที่จองจำเด็กหญิงไว้คือพ่อของเธอเอง ต่อมาตำรวจที่ได้รับแจ้งก็มาถึงบ้าน แต่เฮเธอร์เด็กหญิงกลับไม่รู้ชื่อของผู้ลักพาตัว อีกฝ่ายแค่บอกให้เรียกว่าพ่อ ฉันไม่รู้ว่าตัวเองถูกขังอยู่ที่ไหน ครั้งนี้เพราะผู้ชายเมา เลยฉวยโอกาสหนีออกมา ต่อมาตำรวจก็ถามอีกว่า ครั้งสุดท้ายที่คุณถูกข่มขืนคือเมื่อไหร่ ปรากฏว่าเฮเธอร์ตอบว่าเมื่อวานนี้ พอได้ยินอย่างนั้นตำรวจจึงตัดสินใจทันทีว่าต้องรีบไปตรวจร่างกายหาหลักฐานการถูกข่มขืน โดยเร็วที่สุด แล้วเฮเธอร์ก็ถูกพาไปโรงพยาบาลเซี่ยงเฮา แพทย์ใช้แสงอัลตราไวโอเลตตรวจสอบร่างกายเธออย่างละเอียดทั่วทั้งตัว และเก็บตัวอย่างของเหลวในร่างกายเธอด้วย เพื่อพยายามหาหลักฐานการถูกข่มขืน เมื่อทำทุกอย่างเสร็จแล้ว ตำรวจก็พาเฮเธอร์ไปที่ถนน และให้เธอนึกถึงว่าวิ่งหนีออกมาจากที่ไหน และเฮเธอร์ก็ยังจำอาคารสำคัญบางแห่งได้ จึงพาตำรวจไปค้นหาอยู่พักใหญ่ สุดท้ายก็หาไม่เจอ เมื่อเห็นว่าเฮเธอร์จำไม่ได้จริงๆ ตำรวจจึงไม่กดดันเธออีก จึงต้องพาเธอกลับบ้านก่อน แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ก็ไม่รู้ว่าโผล่มาจากไหนนักข่าวคนหนึ่ง ขึ้นมาปุ๊บก็ถ่ายรูปกันรัวๆ อยากได้หน้าหนึ่ง แน่นอนตำรวจเลยเลือกที่จะขัดขวางพวกเขา แต่ไม่นึกว่านี่จะเป็นกุญแจสำคัญในการคลี่คลายคดี เพราะวันรุ่งขึ้นเฮเธอร์ก็ยังขึ้นหน้าหนึ่งอยู่ดี แต่ปรากฏว่ามีบาทหลวงท่านหนึ่งเห็นแล้วแจ้งตำรวจ ท่านบอกว่าช่วงสี่อาทิตย์ที่ผ่านมา เห็นเฮเธอร์มาทำพิธีมิสซาตำรวจจึงเกิดความสงสัยทันที แต่บาทหลวงยืนยันว่าเห็นเฮเธอร์จริงๆ และมีผู้ชายอายุห้าสิบกว่ามาด้วย ทำเสร็จก็จากไปทันที ซึ่งขัดแย้งกับคำให้การของเฮเธอร์ ต่อมาเบนสันได้สอบสวนเฮเธอร์อีกครั้ง แต่เธอก็ปฏิเสธว่าไม่ได้ถูกพาออกไป แน่นอนว่าเบนสันจะไม่ยอมแพ้ แล้วก็พยายามเกลี้ยกล่อมอีก แต่ปรากฏว่าพอเฮเธอร์ได้ยินเรื่องโบสถ์หน้าตาเปลี่ยนไปทันที ถึงแม้เธอจะยังไม่ยอมรับ แต่ปฏิกิริยาของเด็กสาวก็แสดงให้เห็นแล้ว ดังนั้นเบนสันจึงเล่าเรื่องที่บาทหลวงพูดออกมา และแสดงความจริงใจว่าผมอยากช่วยคุณ แต่กลับถูกเฮเธอร์ไล่ตะเพิดออกไป ไปกันเถอะ เขาข่มขืนฉันทุกวัน เขาพรากความบริสุทธิ์ของฉันไป ถ้าคุณไม่เชื่อฉัน ก็ออกไปซะ เห็นเฮเธอร์ไม่ยอมร่วมมือ เบนสันจึงเลือกที่จะไปก่อน ส่วนทางด้านด็อกเตอร์หวังวิเคราะห์ว่า ผ่านไปสี่ปี เลทูควบคุมเฮเธอร์อย่างเบ็ดเสร็จ เฮเธอร์ถูกชักใยจนไม่สงสัย เชื่อฟังคำสั่งของเขาอย่างไม่ลืมหูลืมตา พาเธอไปในที่สาธารณะ เป็นการทดสอบอำนาจของเขาขั้นสูงสุด แต่เทเลอร์ไม่เข้าใจว่าถ้าไปโบสถ์ทำไมเธอถึงไม่กรีดร้อง ไม่ขอความช่วยเหลือ เพราะเขาควบคุมเธอได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด เธอทำไม่ได้ ไหนๆหัวหน้ากองก็เสนออีกว่า เฮเธอร์ปลอดภัยแล้ว ทำไมยังโกหกเราอยู่ ด็อกเตอร์หวังอธิบายว่า นี่คืออาการสต็อกโฮล์มซินโดรมในระดับรุนแรง เธอมีความรู้สึกกับนักโทษที่ถูกห้ามสี่ข้อหา แต่ด็อกเตอร์หวังตัดสินผิดไปอย่างสิ้นเชิง และในขณะนั้นเองเบนสันก็ได้รับโทรศัพท์เข้ามา เฮเธอร์พยายามฆ่าตัวตายด้วยการกรีดข้อมือ แต่โชคดีที่ถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลทันเวลา และสุดท้ายก็รอดชีวิตมาได้ แต่กลับกลายเป็นว่าเธอเปิดเผยตัวตนตัวเองไปด้วย ขณะที่เบนสันกำลังปลอบโยนเฮเธอร์อยู่นั้น เทเลอร์ไปหาหมอ เพื่อถามไถ่เกี่ยวกับเฮเธอร์ ว่ามีพฤติกรรมผิดปกติอะไรบ้างไหม หมอพอได้ยินก็จำเรื่องแปลกๆได้ขึ้นมา เขาบอกว่าก่อนจะให้เลือดเฮเธอร์ ต้องตรวจดูกรุ๊ปเลือดก่อน ปรากฏว่าพ่อแม่เป็นกรุ๊ป เอ ทั้งคู่ แสดงว่าเฮเธอร์ก็ต้องเป็นกรุ๊ป เอ แต่ผลตรวจออกมาว่าเธอเป็นกรุ๊ป บี เทเลอร์เข้าใจทันที แสดงว่าเฮเธอร์ไม่ใช่ลูกของพวกเขา คุณหมอก็ยืนยันแล้ว นี่เป็นการค้นพบครั้งสำคัญ เฮเธอร์ปกปิดความลับอะไรอยู่กันแน่ ต่อมาตำรวจก็ได้มีการพูดคุยกันอย่างกว้างขวาง ก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี ทำไมเฮเซอร์ถึงไม่ใช่ลูกแท้ๆล่ะ แต่มาคีชี้แจงสาเหตุได้ตรงประเด็นมาก เฮเซอร์ไม่ใช่เฮเซอร์ แล้วนำรูปปัจจุบันของเธอไปเปรียบเทียบกับรูปก่อนหายตัวไป หลังจากนำมาซ้อนทับกันพบว่าหน้าผากของทั้งสองคน และแนวกรามมีความแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด ส่วนรอยสักซึ่งเป็นเครื่องหมายสำคัญในการระบุตัวตน เดิมที่ดูเหมือนจะเหมือนกันแป๊ะ แต่ตอนนี้กลับเห็นว่าเป็นภาพสะท้อนกัน ตอนนี้ตำรวจจึงเข้าใจ เฮเธอร์ตอนนี้เป็นแค่คนหลอกลวง เธอแอบอ้างเป็นเฮเธอร์ตัวจริง เบนสันจึงตัดสินใจที่จะเปิดโปงเธอ ตอนนี้เด็กหญิงยังไม่รู้ว่าอันตรายกำลังมาถึง แต่เบนสันไม่ได้พูดตรงๆ แต่กลับนำแตรเล็กมาแทน เพราะเฮเซอร์เคยเป็นมือเป่าแตรวง เลยทำให้เบนสันตั้งใจให้เธอเป่าเพลง แต่ของปลอมจะปฏิเสธได้ยังไงล่ะ แต่เบนสันก็ยังยืนกราน สาวน้อยจึงได้แต่ส่งส่ง ไป เห็นว่าการทดสอบข้อแรกสำเร็จแล้ว เบนสันจึงทำการทดสอบข้อที่สองต่อ ถามถึงที่มาของรอยสัก แล้วเด็กผู้หญิงก็บอกว่าไปสักที่ร้านสักมา ตอนนี้เบนสันก็มั่นใจแล้ว พูดตรงๆว่ารอยสักของเฮเธอร์ เป็นแฟนของเธอที่สักให้ และทำให้พ่อแม่ของเธอโกรธมาก แน่นอนเด็กผู้หญิงเข้าใจความหมายของเบนสัน แต่เธอยืนยันว่าฉันคือเฮเธอร์ แต่ใครจะรู้ว่าเบนสันกลับนำหลักฐาน ดี เอ็น เอ มาอ้างอีก เพราะคดีการหายตัวไปของเฮเธอร์ ตำรวจจึงเก็บ ดี เอ็น เอ จากแปรงสีฟันของเธอไปตรวจสอบ ตอนนี้ก็แค่เอาของคุณไปเปรียบเทียบก็พอแล้ว ถึงตอนนี้แล้วสาวน้อยจะไม่ยอมรับก็คงไม่ได้แล้ว แต่เธอยังคงไม่ยอมเปิดเผยตัวตนที่แท้จริง ยอมรับแค่ว่าเห็นข่าวการหายตัวไปของเฮเธอร์ทางออนไลน์ เลยมาแอบอ้างเป็น แต่เบนสันอยากรู้สาเหตุอย่างยิ่ง แต่เด็กหญิงบอกแค่ว่าเพราะฉันต้องการบ้าน และพวกเขาต้องการลูกสาว นี่มันเหตุผลอะไรกันเนี่ยเบนสันโกรธมาก แล้วเด็กหญิงก็ไม่พูดอะไรอีกเลย งั้นถ้าไม่พูดที่นี่ก็ไปพูดที่ศาลกัน ต่อมาเธอถูกฟ้องในข้อหาใช้เอกสารปลอมและฉ้อโกง และอัยการก็บอกว่าถ้าเด็กหญิงให้ข้อมูลส่วนตัว ก็สามารถฟ้องในข้อหาลหุโทษได้ ผู้พิพากษาก็เห็นด้วย แต่เด็กหญิงกลับไม่ยอมบอกแม้แต่นาม ดังนั้นเธอจึงต้องถูกจำคุก คิดว่าคดีจะจบลงเพียงแค่นี้ แต่กลับกลายเป็นว่าเบนสันสอบถามร้านสักทั่วเมือง ฉันสืบจนรู้แล้วว่าเด็กผู้หญิงไปสักที่ไหน แต่เทเลอร์ไม่เข้าใจว่าทำไมฉันต้องสืบเรื่องนี้ด้วย นั่นแหละเธอยอมรับแล้วว่าตัวเองเป็นคนโกหก แต่เบนสันยังเชื่อว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นถูกทำร้ายจริงๆ ผู้ชายที่อยู่กับเธอใช้บัตรเครดิตจ่ายเงิน ชื่อคาน ตรงกับที่บาหลวงบอกไว้เลย และเพื่อหาความจริง ทั้งสองรีบไปหาคานทันที แต่เมื่อพวกเขากล่าวถึงเด็กหญิง ชายคนนั้นกลับหันหลังวิ่งหนีไปโดยไม่พูดอะไรเลย จึงทำให้ตำรวจต้องวิ่งตามอย่างกระชั้นชิด แต่กลับพบว่าประตูหลังมีคนดักรออยู่แล้ว คราวนี้เขาหนีไม่พ้นแล้ว อย่างไรก็ตามหลังจากจับกุมคานได้แล้ว เทเลอร์ก็สังเกตเห็นว่าเบนสันไม่ตามมา จึงรีบหันกลับไปหา ปรากฏว่าเบนสันตามมาที่ห้องใต้ดิน เธอพบประตูเหล็กบานหนึ่ง คล้ายกับที่เด็กผู้หญิงบรรยายไว้ แล้วทั้งสองก็เปิดประตู ข้างในมีที่นอนและโถส้วมง่ายๆ ตรงกับที่เด็กผู้หญิงบรรยายไว้ทุกอย่าง เธอถูกกักขังเป็นทาสทางเพศจริงๆ ต่อไปก็ต้องหาทางให้คานรับสารภาพ และในตอนนี้จากเลือดที่ไหลออกมาจากจมูกของคาน แพทย์นิติเวชได้ ดี เอ็น เอ ของเขาสำเร็จ หลังจากตรวจสอบแล้วพบว่าตรงกับน้ำอสุจิในร่างกายของเฮเธอร์ปลอม และไม่ใช่แค่นั้น หลังจากป้อน ดี เอ็น เอ ของเฮเธอร์ปลอมเข้าไปในระบบค้นหา แพทย์นิติเวชตรวจสอบพบว่าเธอชื่อคริส ถูกจับตัวไปตั้งแต่ หก ปีก่อนแล้ว แต่ที่ระเบิดกว่านั้นคือ แม่มั่นใจว่าลูกสาวถูกพ่อของเธอนั่นแหละจับตัวไป และพ่อคนนั้นก็คือคานที่เพิ่งถูกจับกุมไปนี่เอง ตอนนี้ตำรวจทุกคนเข้าใจแล้ว คานกักขังลูกสาวตัวเอง และข่มขืนเธอมาตลอด หก ปี มันเป็นโรคจิตจริงๆ แต่ว่าคานกลับแก้ตัวเรื่องการลักพาตัวลูกสาวได้อย่างหน้าด้านๆ เขาบอกว่าอดีตภรรยาเป็นคนใจร้าย เลยต้องพาลูกสาวหนีไปเพื่อไม่ให้ลูกสาวเลียนแบบนิสัยเสีย แต่เบนสันก็พูดเรื่องการข่มขืนขึ้นมาทันที ทำให้คานอึ้งไปเลย จึงได้แต่ย้ำว่าลูกสาวจะไม่ฟ้องร้องผมหรอก คุณคิดว่าคุณควบคุมเธอได้สนิท ใช่ไหม งั้นหลังจากที่เธอหนีไปคุณก็ไม่หนีไปด้วยเหรอ เธอไม่มีอะไรต้องหนีหรอก คริสสามารถไปมาได้อย่างอิสระ แต่เธอก็ไม่ไป เห็นได้ชัดว่าคริสถูกควบคุมอย่างแน่นหนาแล้ว แต่เทเลอร์ก็ยังรู้สึกว่ามีบางอย่างที่แปลกประหลาดอยู่ เขาสงสัยว่าทำไมคานถึงช่วยคริสสักลาย แต่คานกลับตอบว่าเป็นฉันที่ขอเอง หลังจากคริสแสดงรูปให้ฉันดู ฉันก็หวังว่าเธอจะสักมัน ด้วยเหตุนี้ปริศนาของคริสจึงคลี่คลาย และเบนสันก็มาหาคริสเพื่อยืนยันอีกครั้ง อยากรู้ว่าเธอหนีออกมาได้ยังไง ฉันได้รับความไว้วางใจจากเขา ฤดูร้อนปีที่แล้วเขาเริ่มให้ฉันออกไปข้างนอก และฉันก็ไม่ได้พยายามหนี เขาเริ่มให้ฉันมีอิสระมากขึ้น แล้วทำไมตอนนั้นคุณไม่ลองหนีล่ะคะ เพราะเขาบอกว่าถ้าฉันคิดจะทำแบบนั้น เขาจะฆ่าฉัน ฉันใช้เวลานานมากกว่าจะกล้า แล้วในที่สุดฉันก็ทำได้ ทำไมคุณไม่แจ้งความล่ะคะ เพราะพ่อแม่ใหม่ได้ เชื่อฉันเถอะว่าฉันเป็นลูกสาวของพวกเขา ทุกคนก็จะรู้ว่าฉันไม่ใช่คนในครอบครัวนั้น แล้วก็เรื่องซีรีส์ เขาเป็นพ่อของฉันนะ ซีรีส์ แต่เบนสันกลับไม่ยอมรับเหตุผลนี้ พูดตรงๆเลยนะคุณไปหาแม่คุณสิ แต่คริสกลับตอบว่า หนัง พ่อบอกว่าแม่ตายไปแล้วสามปี ตอนนี้เบนสันเข้าใจแล้ว เลยบอกความจริงเธอ แม่ของเธอยังมีชีวิตอยู่ซิโยหญิงสือ เป็นพ่อเธอที่โกหกเธอซิโยหญิงสือ สุดท้ายเบนสันเห็นใจชะตากรรมของคริส เลยไปหาอัยการถอนคำฟ้อง เธอก็เลยได้รับการปล่อยตัวในไม่ช้า ในที่สุดเธอก็ได้กลับมาอยู่กับแม่ที่เฝ้าตามหาเธอมาตลอด เบนสันรู้สึกโล่งใจมากที่ได้เห็นภาพนี้ แต่เรื่องราวยังไม่จบเพียงเท่านี้ ไม่กี่วันต่อมา ขณะที่เบนสันกำลังจะบอกข่าวที่ว่าคานถูกจำคุกให้ คริสรู้ เขากลับพบว่าเธอหายตัวไปอย่างไม่คาดคิด แม่บอกว่าเธอไปคุยกับใครบางคน แต่กลับไม่มีการตอบกลับเลย ตำรวจรู้สึกได้ทันทีว่ามีบางอย่างผิดปกติ และคนที่คริสจะติดต่อได้ ก็มีแต่พ่อแม่บุญธรรมเท่านั้น แต่ผู้หญิงกลับปฏิเสธว่าคริสไม่ได้มา ไหนเลยลูกสาวคนโตจะเปิดโปงแม่ตัวเองต่อหน้าต่อตา พวกเราก็เพิ่งเห็น เธอและน้องสาวคนรองเดินจากไปด้วยกันไม่ใช่เหรอ แต่แม่ก็ยังยืนยันว่าลูกสาวคนที่สองอยู่ในห้อง ตอนนี้ตำรวจจะไปเชื่อเธอได้ยังไง ต่อมาภายใต้การสอบสวนอย่างเข้มงวดจากลูกสาวคนโตและตำรวจ คุณยายจึงค่อยๆพูดความจริงออกมา เมื่อครู่คริสมาบอกฉันว่า ลูกสาวคนที่สองพูดบางอย่างกับเธอ เธอพูดว่าเธอรู้อยู่แล้วว่าคริสไม่ใช่เฮเธอร์ และยังเตือนคริสอีกด้วย ถ้าไม่รีบไป ก็จะลงเอยเหมือนกับเฮเธอร์ พอดูเหมือนว่าลูกสาวคนโตตกใจมาก และทันใดนั้นก็รู้ว่าน้องสาวคนที่สองฆ่าเฮเธอร์น้องสาวคนเล็ก เห็นอย่างนั้นแม่ก็รีบขอโทษ ทำให้ลูกสาวคนโตเข้าใจทุกอย่าง แม่รู้เรื่องนี้มานานแล้ว ฉันรู้เรื่องนี้ทีหลังมาก แต่ฉันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนี่นา เฮเธอร์เสียชีวิตไปแล้ว ฉันไม่อยากเสียลูกคนที่สองไปอีกแล้ว ขณะนั้นเบนสันที่อยู่ข้างๆก็ตระหนักได้ว่า คริสอยู่ในอันตราย จึงรีบให้แม่บอกว่าตอนนี้เธออยู่ที่ไหน แต่แม่ก็ไม่รู้จริงๆ แต่แล้วเทเลอร์ก็เตือนขึ้นมาทันที เฮเธอร์ถูกลักพาตัวไปทำร้ายที่ไหนกันแน่ คริสอาจถูกพาไปที่นั่นด้วย ดังนั้นตามคำบอกเล่าของแม่ ทุกคนจึงรีบไปยังที่เกิดเหตุ ขณะนั้นลูกสาวคนที่สองกำลังพาคริสปีนขึ้นไปบนหลังคาอยู่ เมื่อเห็นตำรวจคริสก็รีบตะโกนขอความช่วยเหลือ และตำรวจก็ตะโกนบอกให้ปล่อยตัว แต่ลูกสาวคนที่สองยืนยันว่าคริสมาด้วยความสมัครใจ เหมือนตอนที่เฮเธอร์ตกจากที่สูง คุณบังคับให้เฮเธอร์ปีนบันไดนั้น แล้วก็ผลักเธอลงไปในปล่องไฟ ไม่มีครั้งไหนที่เป็นอุบัติเหตุ พอเถอะ พวกเรารู้ความจริงแล้ว น้องชายคนรองถึงบางอ้อว่าแพ้แล้ว เธอเห็นฉันเสพยา เธอตั้งใจจะบอกแม่กับพ่อ ที่แท้ก็เพราะเรื่องนี้ เธอฆ่าพี่สาวตัวเอง เรื่องถึงขนาดนี้น้องคนรองก็ไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้ว โชคดีที่พี่สาวคนโตได้พูดเกลี้ยกล่อม ไม่อยากเสียพี่สาวไปอีกคนแล้ว เธอก็ค่อยๆไต่ลงมา แต่เธอก็ยังไม่ยอมแพ้ ทุกอย่างพังเพราะคริส ตำรวจเลิกตามหาเฮเธอร์ไปนานแล้ว ทำไมคุณถึงเลือกพวกเรา จริงๆแล้วก็เรียกว่าบังเอิญ ฟ้าดินมีตา